สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสุผู้สุคน ตำแจ่วพริกขั่วแล้วก็นึ่งปลากระพงค่ะ ผักเยอะๆ ล้นๆ เหมือนเดิม ความ อู้ เบียร์ลูกนี่
เอาใส่เองก็ได้ นี่
มาจ้ะ
โอ้ย แย่งข้าวเหนียวเหรอ
เอา จกเอาติล่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ ปลาหมักไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละ ปลากระพง
อี ไม่กินแล้ว หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
แซ่บๆ
ไปไหนเหรอ หนูก็เลยเถิบมาใกล้ไง ใกล้เกินไหม
อืม
หนูไม่เถิบ ขอกินหน่อย
อะไร มะระเหรอ
โอ้ย ใครจะไปกินมะระ วางไว้เลย
อือฮึ
ใครจะไปกินมะระถามก่อน
แม่
เด็กที่ไหนกินมะระ
มาค่ะ เน้นแจ่วเลยค่ะ เน้นแจ่วกับผัก แซ่บบ่ กินได้
โอ้ยร้อน แสบมือเลย
นึ่งแบบเฮาละ ลาวๆ เฮาล่ะ ใส่ผักอีตู่ บวบ
เรียกดีๆ เรียกว่าผักคุณตู่ นั่นอดีตนายกเลยนะ คราวหน้าพูดดีๆ เด้อ
คุณปัง
อะไร คุณปันอะไร คุณปันอะไร หึ ที่คุณกินไปเมื่อกี้
มันคาปากอยู่ ตอบยังไม่ได้ แซ่บ อันนี้คุณตำลึง
โอ้ย แค่ผักคุณตู่ก็พอ
อ๋อเหรอ นึกว่าให้เรียกคุณทุกผักเลย
กินตัวผักก็ไม่ได้ ถ้าเป็นอันนั้นล่ะ กะอันนั้นน่ะ
คุณสารแหน่
แม่ บอกให้เรียกว่าอะไร สบายเขียว เนี่ยเด็กดื้อนะเนี่ย
แซ่บ คุยแจ่วกัน
โอ้ ตั้งมาแรงมากดิ
อืม อ๋อ ถึงเก้าอี้เฉยอ่ะ หมายถึงว่า ตัวสูงเท่าเก้าอี้
ทำไมหนูยังสูงไม่พอ
โอ้ย เป็นหยังนะ
กินน้ำ กินน้ำแบบ อะไรนะ กินน้ำแบบความคิดสร้างสรรค์อะ กินน้ำแบบสร้างขึ้นเอง แม่ฝนตก
พอ
ฝนตกจริง อ้าวฝนตก รัวเลย
มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะ อยู่อุดร ทางนั้นตกบ่ ถามท่านผู้ชม
หนูก็ถามหนูเอง แม่ มันหมูอ่ะถ้ากินเข้าไปเยอะๆมันจะทำให้อ้วน
บ่สู้ขนมปังหรอก โอ้ย เผ็ดแล้วค่ะ รถขยะกะสิมาแล้วบัด
นี่ หอมหอม หอม เอาอะไรแทนเหงื่อ ไม่ใช่ข้าว
เอา
ข้าวเหนียวนี่แหละแทนเหงื่อ เพิ่ง 5 นาทีเอง
ฮะ 10 นาทีแล้ว กินจนอิ่ม สิมาว่า 5 นาที อิ่มครับ ไปต่อบ่ไหว ใส่ข้าวเหนียวหลายโพด กับผัก
คุณปู่ กินข้าวเหนียวให้น้อยลง กินกับข้าวมากขึ้น จะได้อ้วนเหมือนเดิม
ลาท่านผู้ชม
คงแค่นี้แหละ
พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โอ้